มีคนไทยน้อยนิดมากๆเลยที่ไม่เคยกินผัดกะเพรา ผัดกะเพราเป็นอาหารที่ เจอที่ไหนก็เจอสั่งได้ทุกที่ แต่ว่าคนจะรู้จักกะเพราดีขนาดไหนก็ ส่วนมากถ้าไม่ปลูกก็จะไม่รู้จักเรารู้จักแต่กินแต่เราไม่รู้จักว่ากะเพราคืออะไร จริงๆแล้ว กะเพรา มันเป็นพืชที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันมีคุณค่ามหาศาล กะเพราเนี่ย มันมีอยู่สองแบบในบ้านเรา ก็คือ แบบสีแดงกับแบบ สีเขียว สีแดง ปกติก็จะเป็นพันธุ์ที่เรา คุ้นเคยหรือรู้จักกันมากที่สุด ส่วนกะเพราเขียวหรือบางที่เรียกว่ากะเพราขาวเป็นพันธุ์ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยมากนัก เพราะคนส่วนมากจะชอบกินกะเพราสีแดง เขาบอกว่ามันหอม กว่า กลิ่นแรงกว่าแต่กะเพราสีเขียวหรือกะเพราขาวเนี่ยกลิ่นมัน จะแรงไม่สู้สีแดง สิ่งสำคัญในการปลูกกะเพราก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์กะเพรา เมล็ดกะเพราเราเก็บได้ง่ายๆจาก ดอกที่ แก่แล้ว เมล็ดที่แก่แล้วจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เราจะเห็นชัดมากว่ามันแห้งเป็นสีน้ำตาลชัดเจนมาก เวลาเก็บเม็ดเราก็เอามาขยี้ขยี้ ถ้าเราไม่เก็บมากก็ง่ายๆแบบนี้แหละขยี้แล้วก็ ปัดเอาส่วนข้างบนออกก็จะเหลือเม็ดมัน แต่ถ้าเอามากๆเนี่ยก็ต้องเอามาเหยียบมา บดนิดหนึ่งก็จะฝัดหรือร่อนออกก็ได้ นี่คือเม็ดกะเพรามันเล็กมากจริงๆแล้วก็ถ้าจะปลูกกะเพราเนี่ยมันง่ายมากเอาเม็ดนี้ไปหว่านลงที่ไหนก็เกิดแต่มันจะใช้เวลานานนิดหนึ่งในการงอก เราหว่านลงไปตามแปลงผักมันจะงอกขึ้นมาเองแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องไปเพาะที่ไหนให้ลำบาก หว่านไปแล้วมันงอกขึ้นมา ถ้าเราอยากย้ายไปปลูกที่ไหนก็ถอนไป ถ้า ไม่งั้นมันก็จะถือว่าเยอะเกินกลายเป็นวัชพืช กะเพราโตง่ายและเร็วมาก ช่วงใหม่ๆยอดมันจะใหญ่และงามแต่ถ้า เราเด็ดเรื่อยๆยอดมันก็ยังใหญ่ไปสักพักหนึ่ง แต่ถ้าอายุมันมากขึ้น ใบมันจะเล็กลงเรื่อยๆแต่ความหอมความเข้มข้นยังอยู่เหมือนเดิม นี่คือลักษณะของกระเพราพื้นบ้านทั่วๆไปจะมีกลิ่นแรงรสจัดแต่ถ้ากระเพราที่เราซื้อจากตลาดเม็ดจากตลาดจะใบใหญ่ ไม่ค่อยมีดอกง่ายๆ กลิ่นไม่แรง รสไม่มี จืดสนิท นั่นคือกะเพราตลาด แต่กะเพรานี้คือกะเพราพื้นบ้าน มีอายุที่ยาวนาน และก็มีกลิ่นแรงรสจัด นั่นหมายความว่าคุณค่าทางอาหาร คุณค่าทางยาของมันเนี่ยสูงมาก เพราะมันไม่จืดนั่นเอง กะเพราถ้ามันอยู่ในร่ม ใบมันจะออกสีเขียวมากขึ้น แต่ถ้ามันตากแดด ใบมันลำต้นมันจะออกสีม่วง สีแดงมากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ตรงไหน แต่รสชาติหรือคุณค่าขึ้นอยู่กับดินและก็พันธุ์ของมันด้วย สิ่งที่คนไม่ค่อยนิยมแต่ผมนิยมมากที่สุดก็คือชาใบกระเพรา ซึ่งหลักๆก็คือใช้กระเพราจะขาวหรือแดงก็ได้ และก็อ้อยดำ ผมก็จะมีอ้อยดำไว้หนึ่งต้น แล้วก็ไปตัดมาได้เรื่อยๆ อ้อยดำเป็นอ้อยที่มีคุณค่าทางยาค่อนข้างจะสูง ในตำราไทยยาไทยโบราณ และมันไม่ค่อยหวานมาก แต่ว่ามันเป็นยาที่น่าสนใจ เราก็เอาอ้อยมาผ่า เสร็จแล้วเราก็เอาลงในน้ำได้เลย น้ำเวลาเดือดแล้วก็ทิ้งอ้อยลงไปได้เลย เนี่ยแค่นี้เอง หลังจากนั้นเราก็ใส่กะเพราลงไป ซึ่งกะเพราเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คือใช้รากต้นและใบ ก็จะได้คุณค่าทางยาสูงมาก พอน้ำเดือดปุ๊บ เอากะเพราใส่ปั๊บ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ด้วยไฟที่อ่อนลงนิดหนึ่ง แค่นี้เองเราจะได้ชาที่มหัศจรรย์มาก ปกติชาใบกะเพราในทางการแพทย์ของไทยก็จะเป็นยาบำรุงเลือด บำรุงลม แก้วิงเวียนศีรษะ แล้วก็เรื่องโรคท้องทั้งหลายก็จะช่วยได้ดีขึ้น แต่ในทางวิชาการเขาบอกว่ามันช่วยลดไขมันไม่ดีที่เรียกว่า แอล ดี แอล แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วย ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเป็นชาที่ง่ายและอร่อยมาก ก็เลยกินเรื่อยๆมาแล้วก็ชอบ มันอร่อยมากจริงๆ นอกจากนั้นผมใช้กะเพราในการทำอาหารค่อนข้างเยอะ สิ่งที่ผมชอบใช้ก็คือใส่ในต้มยำ ในขณะที่ร้อนมันจะเผ็ดมาก แต่ถ้ามันเย็นลงมันจะไม่เผ็ด มันทำให้รสชาติของต้มยำเนี่ยสุดยอดมาก แต่วันนี้ผมอยากจะทำผัดกะเพราให้ดู อันนี้เป็นถั่วที่เก็บมาเมื่อกี้นี้เอง ในการผัดกะเพราเนี่ยมัน เป็นสูตรของใครของมัน แต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่วันนี้มันจะเป็นกะเพราง่ายๆ ที่จะทำให้ดู ปกติคนก็จะกินกะเพราไก่กะเพราหมู แต่วันนี้จะเป็นกะเพราที่ไม่มีเนื้อสัตว์ ผมก็จะใช้ถั่วฝักยาว แล้วก็ใช้เห็ดหอม อันนี้เป็นเห็ดหอมที่มีเพื่อนเอามาให้ แล้วก็น้ำแช่เห็ดหอมเนี่ยห้ามทิ้ง เวลาแช่เห็ดหอมอย่าใส่น้ำเยอะ เพราะน้ำมันเราจะไม่ทิ้ง มันจะหอมมาก และเราก็ใช้อันนี้คือเผือก เขาเรียกว่าเผือกพร้าว มีรสชาติที่อร่อย เป็นเผือกที่เราเพิ่งได้มาไม่นานนี้เอง เอามาปลูกเพื่อรักษาพันธุ์มัน นอกจากนั้นก็จะมี กะเพรา เด็ดเอาแต่ใบ จริงๆแล้วผมชอบดอกอ่อนๆมันมาก มันหอม และผมก็จะใช้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย อันนี้ก็จะใส่เข้าไป มีอะไรก็ใส่มั่วลงไป หลายอย่างดีที่สุด นี่คือ ผัดกะเพรา และก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกระเทียมกับพริก ถ้าพริกเล็กมันจะเผ็ด แต่พริกใหญ่มันจะเผ็ดน้อยลง อันนี้เป็นพันธุ์พริกที่ไม่เผ็ด ที่ผมเพิ่งเอามาปลูก แล้วก็ เราก็จะไม่เอาเม็ดมัน เพราะว่าบางครั้งเม็ดพริก ความเผ็ดของพริกอยู่ที่เม็ดเป็นส่วนมาก ถ้าเรากลัวเผ็ดก็เอาเม็ดมันออก เราก็จะได้กลิ่นและรสชาติของพริก ผัดกะเพราเนี่ย สิ่งที่ทำให้มันมีเสน่ห์ก็คือพริกกับกระเทียม และกะเพรา ทั้งสามอย่างนี้รวมกัน มันจะอร่อยเลย ไม่ว่าเราจะใส่เนื้อหรือไม่ใส่เนื้อก็ตาม มันเป็นอะไรที่ น่าทึ่งมาก เนี่ยเราก็จะเอา กระเทียมพริก เอามาตำด้วยกัน เนี่ยแล้วก็ถ้า เราอยากเผ็ดมากเราก็เติมพริกเผ็ดลงไปตำพอบุบๆพอ จากนั้นก็ เตรียมผัด ใส่น้ำมันในกระทะแล้วก็ ตั้งไฟให้ร้อน เสร็จแล้วก็เอาพริกกระเทียมลงไป ผัดนิดหน่อย พอมันหอมๆนิดหนึ่ง จากนั้นเราก็เอาถั่วลงก่อน ถั่วนี้มันจะสุกช้า เราก็เลยเอาลงไปผัดก่อน เราไม่อยากจะเอาเห็ดลงไป เพราะมันจะดูดเอาน้ำมันออกไปก่อน เราถั่วลงไป ผัดให้มันสุกก่อน หลังจากนั้นทุกอย่างมันจะง่ายมาก เวลาผัดกะเพรา ปกติก็จะใช้ไฟร้อนมากๆ เพื่อให้มันสุกเร็วๆ นั่นเอง และทุกอย่างก็จะสีสวยด้วย นี่ก็ ผัดแป๊บเดียว พอมันเริ่ม สุกนิดหนึ่ง ก็ เอาส่วนที่เหลือลงได้เลย ส่วนที่เหลือก็คือมันพร้าวและก็เห็ดหอมเม็ดมะม่วง ผสมลงไป คนแล้วก็ให้มันสุกเสร็จแล้วก็เติมน้ำปลาหรือซอสถั่วเหลืองแล้วแต่ใครเป็นมังสวิรัติหรือไม่เป็นมังสวิรัติแต่ถ้าดีที่สุดก็คือเกลือไม่ต้องใส่น้ำปลาหรือซอสถั่วเหลืองก็ได้แล้วก็ใส่น้ำที่เหลือจากเห็ดหอมลงไปแค่นี้เอง มันง่ายมาก เนี่ยเราก็คนคนคนพอมันสุกมันร้อนเต็มที่เสร็จแล้วใส่ใบกะเพราลงไป จบเลย มันเป็นอะไรที่ง่ายมากก็คือผัดกะเพรานี่เอง เราไม่ใช้น้ำมันหอยเราไม่ใช้ซอสที่มีผงชูรส เพราะว่ามันจะทำให้รสชาติของอาหารของเราหายไป เราจะได้กินแต่รสชาติผงชูรสซึ่งน่าเบื่อมากเพราะมันหวานเลี่ยนๆนั่นเอง เนี่ย เป็นผัดกะเพราที่ง่าย แล้วก็ อร่อยด้วย อันนี้คือสิ่งที่ทำกินเป็นประจำ มันไม่จำเป็นต้องมีสูตรตายตัว มีอะไรใส่ได้หมด ใส่ผักอื่นๆได้ใส่อะไรได้ทุกอย่างแล้วแต่ กะเพราจึงเป็นพืชที่มหัศจรรย์มากเพราะมันจะต้องอยู่คู่กับบ้านเราตลอดไป